สวัสดีครับ Run Around ครับผมวันนี้กลับมาแล้วกับคอนเทนต์เรื่อง
ไอหลงไหน
ไอหลงไหนพร้อมแขกรับเชิญนะครับพี่บุญคนดีคนเดิม
อืม ครับ ใช่หายไปหนึ่ง
อี พี
อี พี
สอง
สอง อีพี
สองวะ
หรอ
ไม่รู้จำไม่ได้
สองเลยเหรอ หายไป
<laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
อืม
แต่จำได้ว่าน่าจะ
แค่อันเดียว
สอง
สองเหรอ
เพราะว่า อีพี
สอง
หนึ่งไม่ได้มาไงพี่บุญมา อี พี สองปะ
ไม่หายไปหายไปหายไปหนึ่งด้วยแล้วก็หายอีกสองมั้งไม่รู้ช่างมันเถอะ
อ๋อ อ่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องหายเหยอะไรก็ช่างมันนะฮะ
อ๋อเออช่างมาเถอะ ช่างมาละกัน
อืม
นะเขาบอกว่ามันอยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่งแล้วเนาะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้ตอนผมครั้งล่าสุดอะคือเพิ่งอยู่ด้วยกันเพิ่งตัดสินใจอยู่ด้วยกันแล้ว
กี่เดือนแล้ว
อ่า
ก็
แต่เขาไม่ได้พูดทำลาย
อีพีถัดจากนั้นใช่ใช่
ใช
ว่าอยู่เท่าไห่ร่แล้ว
ไม่รู้
ใช่ในเรื่องในเรื่องที่เราดูก็ยังไม่ได้บอกทำอะไรเหมือนกัน
แต่อีพีนี้ บอกเลย spoil เลยว่า
อ๋อ
เขินมาก
อ๋อเป็นเขินมากอยู่อ่ะ
อ๋อ
ตัดขา
ประมาณไหนตัด
อ่า
ตัด
ขาเลย
จะไม่ใช
ขาบอกเลย
่ ก็รอดูกันนะครับผมไม่มีใครมี
ไม่อันนี้คือย้อนไปขนาดไหนเนี่ยย้อนไปก่อนที่มันจะอยู่ด้วยกันเหรอ
พอเลยพอเลย
<laughs> รู้เรื่องให้รู้เรื่องเลยว่าไม่ได้ทำกันบ้านมา
ย้อน อี พี ที่แล้วนิดนึง
อ่าย้อนคือ
เออ
จริงๆมันตรงนี้มันผ่านไปแล้ว
ตรงนี้มันอยู่กันมาระยะหนึ่งแหละ
เออ
อ่าหลังจากที่ตัดสินใจคราวนั้นอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือมันก็อยู่อยู่มาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าอ่ะถ้าตีเป็นไทม์ไลน์ก็น่าจะอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อแต่เพื่อนเพื่อนไม่รู้
เพื่อนไม่
อ๋อ
ยังไม่รู
เพื่อนไม่รู้ว่าอยู่ด้วยกัน
เพื่อนมันเล้ยพูดว่าแบบถ้าไม่รีบหาแฟนอ่า
ใช
ใช่เพื่อนไม่รู้ว่า
อ๋อเข้าใจ
่
ไปอยู่ด้วยกันแล้ว
ละ อ่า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 
แต่เนี้ยถ้าตามไทม์ไลน์ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละเพราะมันเดือนมันอยู่ด้วยกันแค่เดือนเดียว
อาทิตย์เดียว
ใช่
ไงที่มัน
อืม
แต่เขายังไม่ได้
มาอยู่กัน
อืม
ตกลงเขายังไม่ได้คุยกันนะสองคนนี้ยังไม่ได้คุยกันแบบเป็นทางการเลย
อืมแค่มาอยู่ด้วยกันก่อนเฉยๆ
อืม แค่อยู่ก่อนยังยังไม่ได้ไป
ใช่
ใช่
ถึงไหนต่ออ่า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 
ใช่
เรื่องบางเรื่องเนี่ยมึงก็ต้องพูดออกมาเอง
ใช่
อืม
อย่าไปคิดในใจได้ไหม
ขอ ขอพอยก่อน <laughs> จะบอกว่าตอนเขียนบทอะ
อืม
ซีนเนี้ยก็เถียงกันนะ
ว่า
ว่าจะให้มี voice over หรือไม่มีดี
เออเออเออ
แต่ว่าด้วย mood and tone มาตอนแรกก็คิดว่าถ้าไม่มี voice over เลยอะ
อือหือ
มันก็จะเป็นอีก mood หนึ่งเลย
อ่ะมันจะจะมันจะจริงมันจะดราม่า
ใช่มันจะดราม่าไปเลยแล้วแบบตอน
อืม
อืม
นั้นก็ตัดสินใจกันว่าเราจะเอาอย่างไงดี
อืมอยาก
ถ้าอยากให้
เราจะให้
ให้ไปในเออมูดโทน
น่ารักหน่อย
อยากให้ไปในทางไหนอะไรเงี้ยแล้วทุกคน
ไหนเออ
เออ
ก็บอกว่า mood มันมาแบบน่ารักแล้วอะก็แบบ
เออเออเออ
ใส่ดีกว่าอะไรเงี้ยอืม
เข้าใจ
มันก็เลยน่ารักเลยนะดี
อันนี้คือ
อืม
คือจริงๆหลายๆซีนในเรื่องอะทีมเขียนบทอะผ่านการถกเถียงกันหลายรอบมากว่าสรุปจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะอันนี้ก็พูดกันตรงๆว่าบางซีนเราก็รู้สึกว่ามันแบบเราก็ไม่ได้เห็นด้วยขนาดนั้นนะในชีวิตจริงมันคงไม่มีใครทำแต่ว่าพอไปคิดในมุมมองเขาเรียกในตรรกะของตัวละครที่มันประหลาดอะ
อืม อืม อ่า อ่ะเขาอาจจะทำ
คือตัวไหนมันประหลาดอยู่แล้วอะเออมันก็
อืม
ๆเขามีความคิดแบบนั้น
มีโอกาสที่มันจะทำ คือเขามีพื้นฐานความคิดแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะทำได้
ถูก
ในทีมเขียนบทอะเถียงกันหลายรอบมากว่ามึงอันนี้ในความเป็นจริงอะ มันไม่ได้จริงนะมันเบียวอ่ะคือมันเบียวมันไม่มีนะ
ไม่ทำนะเขาไม่ทำนะ เออเออเออ
อืม
แบบแล้วสุดสุดท้ายมันก็วนกลับมาว่ามึงแต่นี่มันไหนไง
ใช่
เออเออ
ไอ้ไหนที่มีความตรรกะแปลกๆอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะแบบ
ใช่
ใช
อะไรอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยคือ
่
เราเรียกว่าดูซีรีส์เราต้องอย่าเอาตัวเราเข้าไปเราต้องดูตัวเขาให้เป็นตัวเขา
อ่า
แล้วเราจะแบบเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแต่ละอย่าง
อืม
อ่า
ถ้าเกิดเราเอาตัวเขามาแบบมาคิดในมุมเราอะมันก็จะเป็นมุมเรา
ทุกคนถูก
ซึ่งแต่ละคนมันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะแค่เรานั่งสามคนอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนกัน
อืม
ยังตรรกะหรืออะไรไม่เหมือนกันเลยเออ
ใช่ แต่บางคนเขาอาจจะชอบดูแบบเรียวไง
ใช่
แต่ดูซีรีส์เรื่องนี้แนะนำว่าปล่อยใจ <laughs> ไม่มีความเลียว
ไม่แต่มันก็มันได้หมายถึงว่ามันมันแค่ได้ยินเสียงความคิดตัวละครไง่แต่ว่า
มันมัน อ่าใช
อย่างที่บอกถ้าไม่มี part คิดในใจอ่ะมันก็จะเป็น
อีกมูดหนึ่งใช
ดราม่าหน่อยหน่อยห่มายถึงว่า
อืม
mood and tone ของ
ใช
ใช่
ของเรื่องมันจะเปลี่ยนจริงๆก็คิดแบบนี้แหละหมายถึงว่าตอนเล่นแต่ว่า
่ อืม
ภาพออกมามันก็จะอีก feel นึง
ใช
ใช่เพราะเราไม่
ใช่ไหม
่
รู้ว่าเขาคิดอะไรคือเราเดาไม่ได้อะเนาะ
เออ
ใช่
อืม นั่นแหละ ไปดูกันต่อไหมทำไมวันนี้จริงจังจังอะอีพีเนี้ยเนาะ
แต่หายไปต่อเอาอยู่ดีก็เราพูดไง แต่ว่า ได้ ได้อยู่แล้ว
เออ
แต่นั้นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ไม่น่าอีท อยากพูดอะไรไหม อ่ะเกมมีอะไรจะพูดไหม
อ่ะเป็นไงอ่ะ เอา เอาดูก็ต้องคอมเมนต์ตัวเองสิ
เขินอะโอ้นะพอนั่งเรียกที่ตัวเองเล่นแล้วมัน มันอีกความรู้สึกหนึ่งเลยอะ
อ๋อ เออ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 ยังไงอ่ะ
อ่ะถามนี่ก็ถามถามถามก่อนว่าเป็นยังไง
อ๋อเป็นยังไงอะในฐานะ
ฮะ
acting coach
เอาในแง่ไหนก่อน
เคยเรียนกันเคยเกมเคยเรียนด้วยไม่ใช่เห
คือ คือ
ใช
รออืม
ใช่ใช่เก่มเคยเรียนด้วยเออ
หนึ่งขาด้วน
เออหนึ่งคลาสท้วนเออ
หนึ่งคลาสทวน
เราไม่รู้เราน่าจะเป็นเพราะตัดต่อด้วยมั้งเรารู้สึกว่ามันกระโดดไปกระโดดมาไม่รู้
แนะนำเผื่อนแบบไง อืม
อืม
สิเออมันมันเปลี่ยน <laughs> ตัวละครอยู่ดีเอ้าเดี๋ยวนะอะไรนะอะไรเงี้ยมันมันเปลี่ยน
อืม
มันไม่ได้แบบเล่าแบบตอนช่วงแบบนิดนึงที่แบบจะต้องแบบอะไรนะเรียกว่า
เร็วอ่ะ
ช่วงเวลาข้ามเวลาให้
อืมไม่ไม่เราก็เมื่อกี้แค่ตัดต่อโดยที่นั่งคุยกับเพื่อนอ่ะเหมือนแบบว่าอ้าวอยู่ดีๆเหมือนแบบ
ปะ อ่า
เปลี่ยนมูดเร็วเฉยๆอะไรเงี้ยเหมือ่นแบบตัดต่อมันเหมือนแบบโดดข้ามอารมณ์ไปหน่อยๆ
ใช
อืม
มันไม่เห็น
ในซีนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่เห็นว่าว่าอ่ะ
มันน่าจะ take time นิดนึงอ่า
จากความรู้สึกนี้แล้วเปลี่ยนมาเป็นอันนี้มันคืออะไรอะไรอย่างงี้
อืม
อืม
เออ แล้วก็ ไม่รู้อันนี้เป็นความตั้งใจพุ่มกับหรือไม่รู้รู้แค่ว่าอีจังหวะที่ถามชื่อนึกว่าจะยิงไปเล่นมุกหน่อย
อ่า
เออแต่พอมันมางั้นมันก็แห้งๆไปนิดนึง
ใช่
อ่าโอเค
เออเหมือนแบบมาคนเดียวเหรอครับคุณ สองครับอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันเหมือนจะเล่นมุกไม่ได้มาคนเดียว
อ่า
อ่า
นะมาสองคนอะไรเงี้ย
เขา
อ่
อาจจะเนี่ยมาค
เออเออ
า
นเดียวเหรอครับเออคุณ
เออ
อย่างเงี้ยอยากจะหลอกถามชื่อหรือเปล่า
อ่า ใช่หมายถึงว่าแล้วแบบพอตอบไปว่าสอง
อืม
สองก็เอ้ามาอีกเอออีก
แล้วอ่ะ แล้วอีกคนหนึ่งนี่
เออ
ใช่ไหม
มามาจะใส่มุกได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
หรือเออนั่นแหละสักอย่างมันเรื่องจังหวะมั้งเออ
อืม
อ่ะ ต้องฟังทางคุณทีมเขียนบท
ไม่จริงๆมันก็แค่ปูมาว่าไอ้ของก่อนอันนี้มันมีคนให้ของขวัญ
อ่าไอตัวอิน
อินทา
เออให้อินทาใช่ซึ่ง
อยู่เรื่อยๆก็คือมาเฉลยเอาตรง
โดยที่แบบไม่รู้ว่าคือใครเป็นบุคคลปริศนาใช
ใช่
่
นี้
คือคนนี้มันแอบชอบมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าซีนซีนที่มาเจออินทาก็คือจริงๆในบทอ่ะมันตั้งใจมาเจอนั่นแหละมันแอบตามมา
อืม อืม
แล้วก็แบบพยายามคือตัวมันมีเหตุผลบางอย่าง
อืม
เอออันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ายังไง
ก็เลยทำให้ใช่มันก็เลยทำให้ ทำให้จะต้องเริ่มเข้าหาอินทะแล้วอะไรอย่าง
อืม
ต้องแบบว่าทำให้แบบรู้แบบว่ามีตัวตน
เงี้ย
อ่
อยู่
เออว่าใครเป็นคนให้ของนู่นนี่นั่น
า ก็เลยเป็น โผล่มาวับเป็นผี
ใช่
ใช่เพราะ
โผล่ว่าแบบวับอ้าวมายืนตรงนี้เราเหรออย่างเงี้ย
ซีนหนึ่ง โผล่ โผล่ ไม่แต่เห็นเห็นว่ามี
อืม
tension อะไรบางอย่างแต่ก็ยังไม่รู้เพราะนี่ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
อืมแต่ว่านี่ก็แต่ว่าตอนที่มานั่งคุยกับเพื่อนนี่ก็แอบแอบรู้สึกเหมือนกันว่ามันกระโดดอารมณ์อ่ะมันแบบปุ๊บปั๊บเอ้าเดี๋ยวคุยคุยอยู่ละเศร้าแล้วตัดมามันเอาดีดาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่ชัดไปนิดนึง
ดูกันบ้านก่อนหน้า อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
นิดเดียวมันแค่นิดเดียวมันจะมีแค่นิดเดียว
อืม
แล้วในเรื่องของการแสดงควรพัฒนาตรงไหนที่จะดีขึ้นกว่านี้ไหมครับคือดีอยู่แล้วดีดีดีขึ้นจาก
<laughs> ก็
ดีอ่ะดีอ่ะถ้าเกิดถามตัวเองเลยนะถามตัวเองในฐานะที่แบบเป็นคนแสดงเองอะ
เมื่อก่อนแต่อ่ะ
อืม
รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยดีขึ้นเล่นแหลกขึ้นจากเรื่องก่อนๆที่ผ่านมา
อืมอืม
พอเรื่องก่อนหน้านี้คือเกรงกว่านี้เลย
อืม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 เออไม่เคยโอกาสดู
อันนี้คือรู้สึกถามถามตัวเองคือแบบดีขึ้นแล้วแล้วพี่รันก็บอกว่าดีขึ้น
ถ้าเทียบกับเรื่องที่
ใช่แต่
อ่าอ่า
แล้ว
ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบที่สุดมันยังแบบพัฒนาปรับไปได้
มันก็ควรอ่า
เออ
อีก
ควรต้อง
เออ
อืม
ควรจะพัฒนาบางอย่างเพื่อให้แบบดีขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออใช่เพราะจากที่ดูก็แค่ก็ก็ยังยังมีนิดหน่อยยังมี
ใช่
อืม
เก่งๆนิดหน่อย
แต่ว่าจะบอกว่าตอนทำอ่ะเราก็ตอนตอนแสดงเราเต็มที่ทุก
อืม
เออ
ครั้งแต่พอเรามาดูอ่ะเราก็จะเหมือนแบบเรามาดูว่าเราทำเราแสดงออกไปแล้วเป็นยังไงเหมือนแบบตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
เราจะได้แบบมาศึกษาว่าที่เราทำเป็นยังไงเราจะได้มาพัฒนาปรับปรุงใน
ใช่
อ่า
เรื่องต่อๆไป
เก็บเก็บ
ใช
ใช่
ข้อข้อด้อยไปพัฒนา
่ ใช่
เออจริงๆนักแสดงเขาก็ต้องดูตัว
นั่นแหละ ต้องดูผลงานตัวเองนั่นแหละ
ควรจะต้องตัวเองนะถึงจะเขินก็เถอะแต่มันก็ต้องดูเพื่อจะได้รู้ว่าเราทำอะไรไป
ใช่ว่าแบบว่าเออเราต้องแก้อะไรอะไรเงี้ยเพราะตอนเล่นกับตอนเราเล่นเองกับภาพที่มันออกมาเราไม่เห็นไม่ตรงกันหรอก
อืม ใช่
ข้างในเรารู้สึกแบบหนึ่งแต่ว่าอ้าวเอา
อืม
พอมาดูเอา
ว้าวภาพมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
ตอนนั้นในฐานะคนเล่นเนี่ยเราก็แบบเรารู้สึกอะนะแต่พอเรามาดูในฐานะคนดูปุ๊บมันได้อีกหรืออะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ เออเออใช่
ทำไมตัวร้อนขนาดนี้เนี่ย
ไม่มีข้ามเวลาให้ฉันเลย
ไม่มันเข้าใจได้เออ
จริงๆมันควรจะมีข้ามเวลาให้ฉันหน่อยเนาะแบบว่าเป็น
เออนิดนึง
มีซีนแบบ
ไปทำนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยแบบเออ
ข้ามเวลาเออ
แล้วกลับมาเห็นบอกโอ้กระสับ
แล้วกลับมาเอ้าทำไม
หรืออาจจะแค่แบบว่าเป็นซีนข้างนอกแบบที่รถวิ่ง
กระส่ายป่ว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 ย
ใช
ผ่านปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นซีนข้าม
่
เออเออนั่นแหละ
เวลานิดนึง อันนี้มันก็เลยเหมือนว่าอ้าวมึงนั่งยังไม่ถึง
มันเลยแบบ ฮะ นอนปุ๊บ
เราปุ๊บป่วยเลย
นอนปุ๊บกระสับกระส่ายเลย
เนาะ
อืม
ก็เป็นไปได้
แล้วก็ที่สำคัญฝากช่องของเราด้วย Run Around นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ
ครับแล้วก็ถึงคาอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้พลาดแจ้งเตือนเนาะ
ครับ
ใช่แล้วอ่ะวันนี้พวกเราก็ต้องไปแล้วนะครับ
อ่า
ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ